อดีตผู้พิพากษาชี้จำคุกไร้ความหมายหลังราชทัณฑ์ออกระเบียบคุมขังนอกเรือนจำก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับเรื่องของการที่ราชทัณฑ์เนี่ยออกระเบียบเรื่องของการคุมขังนอกเรือนจำก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของหลายๆคนนะครับว่าเอ๊ะมันเหมาะสมไหมนะครับมันทำเพื่อใครหรือเปล่าหรือจุดประสงค์เพื่อต้องการอะไรแต่ก็อย่างที่บอกว่าจุดประสงค์เนี่ยต้องการไม่ให้นักโทษล้นเรือนจำแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับก็มีข้อมูลนะครับจากทางอดีตผู้พิพากษานะครับได้มีการให้ข้อมูลถึงเรื่องนี้และพูดถึงประเด็นนี้นะครับว่านะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับการที่ออกระเบียบของราชทัณฑ์นะครับที่ไปคุมขังนอกเรือนจำเนี่ยเท่ากับโทษจำคุกเนี่ยมันแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยครับแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยครับเพราะสุดท้ายแล้วทุกคนก็สามารถไปอยู่ในที่คุมขังนอกเรือนจำได้ไปอยู่บ้านตัวเองได้จะไปอยู่ที่ไหนได้อะไรเพราะกฎระเบียบมันบอกให้มีบ้านเลขที่หรือมีอะไรมีการคุมขังเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าวันนี้ โทษจำคุกมันจะมีความหมายไหม แล้วคนที่กระทำความผิดจะกลัวเรื่องของการกระทำความผิดไหม นี่คือคำถามที่สังคมตั้งคำถามเพราะถามว่าวันนี้การที่นักโทษล้นคุกเกิดจากอะไรเกิดจากการคนที่กระทำความผิดจำนวนมากขึ้นหรือเปล่ากฎหมายเราไม่เพียงพอหรือกฎหมายเราเนี่ยไม่ได้ทำให้ คนที่กระทำความผิดกลัวการกระทำความผิดหรือเปล่าหรือว่าวันนี้นะครับการที่ทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยในการติดคุกในการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันไม่ได้ลำบากไม่ได้ลำบนไม่ได้ไอ้นี่เลยนะครับคนถึงได้ กล้ากระทำความผิดโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายโดยไม่เกรงกลัวที่จะต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำอันนี้หรือเปล่านะครับยิ่งถ้าออกมาเป็นแบบนี้เป็นอย่างที่อดีตผู้พิพากษาท่านนี้ว่าเอาไว้หรือเปล่าก็เดี๋ยวลองไปดูข้อมูลตรงนี้ครับว่าอดีตผู้พิพากษาท่านนี้ <coughs> มีการให้ ความเห็นในเรื่องนี้เอาไว้ว่ายังไงบ้างนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ประชาชนก็มาตั้งคำถามนะครับวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ตั้งข้อสงสัยอันนี้เป็นสิทธิ์ที่เราทำได้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆปรับกันไปนะครับในการทำเพราะวันนี้เราอยู่ในยุคของโลกข้อมูลข่าวสารผมเองก็พยายามเอาข้อมูลข่าวสารมานำเสนอในสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอย้ำนะครับว่าวันนี้หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยถ้าจะเอามานำเสนอต้องให้เป็นกลางหน่อยผมบอกเลยครับผมไม่ได้เป็นกลางครับนะครับผมไม่ได้เป็นกลางย้ำเลยครับผมไม่เป็นกลางผมอยากจะนำเสนออะไรผมก็นำเสนอผมไม่อยากจะนำเสนออะไรผมก็ไม่นำเสนอเพราะฉะนั้นอย่ามาเรียกร้องให้ผมเป็นกลางครับวันนี้คุณจะทำได้ก็คือนะครับชื่นชมผมก็ดูนะครับก็ติดตามไม่ชื่นชมก็ไม่ต้องดูแค่นั้นเองครับทำได้แค่นั้นนะครับอดีตผู้พิพากษาชี้โทษจำคุกเนี่ยไร้ความหมายหลังราชทัณฑ์ออกระเบียบคุมขังนอกเรือนจำ 13 ธันวาคม 256 นายชูชาติศรีแสงอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาแสดงความเห็นต่อกรณีระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพ.ศ. 2566 โดยสาระสำคัญของระเบียบฉบับนี้เป็นการกำหนดสถานที่คุมขังอื่นที่ไม่ใช่เรือนจำโดยนายชูชาติศรีแสงโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับ ชูชาตินะครับศรีแสงมีใจความสรุปว่าขณะนี้กรมราชทัณฑ์ได้ออกระเบียบกำหนดให้กรมราชทัณฑ์มีอำนาจส่งตัว จำเลยที่ศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกไปคุมขังในสถานที่อื่นๆนอกเรือนจำได้เช่นบ้านเป็นต้นคำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลยแทนที่จำเลยจะถูกคุมขังในเรือนจำแต่กรมราชทัณฑ์สามารถส่งตัวไปคุมขังในบ้านก็ได้ดังนั้นคำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลยจึงไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไปรวมทั้งบุคคลที่ช่วยกันทำงานนับสิบนับร้อยคนเพื่อให้ผู้กระทำความผิดได้รับการลงโทษก็ต้องเหนื่อยเปล่าโดยไม่มีผลใดๆเลย เนื้อหาทั้งหมด มีดังนี้เมื่อมีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นเจ้าพนักงานตำรวจต้องทำการสืบสวนสอบสวนเพื่อหาผู้กระทำความผิดเมื่อได้ผู้กระทำความผิดมาแล้วพนักงานสอบสวนต้องสอบปากคำพยานบุคคลแสวงหารวบรวมพยานเอกสารพยานวัตถุประกอบสำนวนสอบสวนหากฟังได้ว่าเป็นผู้กระทำความผิดจริงก็สั่งฟ้องแล้วส่งตัว ผู้ต้องหาพร้อมสำนวนสอบสวนส่งให้พนักงานอัยการเพื่อพิจารณาต่อไป เมื่อพนักงานอัยการได้รับสำนวนจากพนักงานสอบสวนแล้วก็ต้องพิจารณาอ่านสำนวนการสอบสวนพร้อมตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมดหากเห็นด้วยกับพนักงานสอบสวนก็ฟ้องคดีต่อศาล เมื่อคดีถึงศาลแล้วศาลชั้นต้นต้องทำการสืบพยานโจทก์จำเลย ถ้าเป็นคดีที่ประชาชนเป็นผู้เสียหายและผู้เสียหายขอเข้าเป็นโจทก์และขออ้างพยานเพิ่มเติม จากพยานโจทก์ก็ต้องสืบพยานโจทก์ร่วมด้วย แล้วจึงนัดฟังคำพิพากษาศาลต้องอ่านคำพยานของโจทก์โจทก์ร่วมหากมีและจำเลยประกอบกับการตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดที่คู่ความส่งมาซึ่งเป็น ในสำนวนอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว จึงมีคำพิพากษายกฟ้องโจทก์หรือลงโทษจำเลยกรณีลงโทษก็ต้องพิจารณาอีกว่าจะจำคุกหรือไม่ถ้าจำคุกจะจำคุกกี่ปีเพื่อให้เหมาะสมกับพฤติการในการกระทำความผิดในคดีนั้นทั้งสมควรรอการลงโทษให้จำเลยหรือไม่เมื่อศาล ชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วหากคดี ไม่ต้องห้ามอุทธรณ์ คู่ความนะครับคู่ความมีสิทธิ์อุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์เมื่อศาลอุทธรณ์พิจารณาพิพากษาเสร็จแล้วก็ส่งสำนวนและคำพิพากษาคืนศาลชั้นต้น เพื่ออ่านให้คู่ความฟัง ถ้าคู่ความยังไม่พอใจและคดีไม่ต้องห้ามฎีกาก็มีสิทธิ์ที่จะฎีกาต่อศาลฎีกาได้อีกเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลฎีกาผู้พิพากษาศาลฎีกาก็ต้องอ่านคำพยานตรวจพยานหลักฐานทั้งหมดที่มีอยู่ในสำนวนอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่งปรึกษากันในองค์แล้วจึงเขียนคำพิพากษา เมื่อเจ้าหน้าที่พิมพ์เสร็จก็มีผู้ช่วยผู้พิพากษาในศาลฎีกาช่วยตรวจสอบความถูกต้องทั้งในเรื่องของข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายถ้าเห็นด้วยกับร่างคำพิพากษาก็เสนอท่านประธานศาลฎีกาหรือรองประธานศาลฎีกาที่ท่านประธานศาลฎีกามอบหมายให้พิจารณาอีกครั้ง ถ้าเห็นด้วยก็มีคำสั่งเห็นชอบแล้วจึงส่งให้ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนและองค์คณะลงชื่อในคำพิพากษาจากนั้นก็ส่งให้ศาลชั้นต้นอ่านให้ คู่ความฟัง ที่กล่าวมานี้เป็นขบวนการในการดำเนินคดีอาญาอย่างย่อๆจะเห็นได้ว่าการที่จำเลยคนหนึ่งถูกศาลพิพากษายกฟ้องหรือลงโทษนั้นเฉพาะในศาลชั้นต้นมีองค์คณะผู้พิพากษา2ท่านศาลอุทธรณ์มีองค์คณะ3ท่านผู้ช่วยผู้พิพากษา ช่วยตรวจความถูกต้องอีก1ท่านประธานศาลอุทธรณ์หรือรองประธานศาลอุทธรณ์ที่รับมอบหมายจากประธานศาลอุทธรณ์อีก1ท่านศาลฎีกามีองค์คณะ3ท่านผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกาทั้งผู้ช่วยเล็กและผู้ช่วยใหญ่รวม2ท่านและท่านประธานศาลฎีกาหรือรองประธานศาลฎีกาที่ได้รับมอบหมายอีก1ท่านจึงมีผู้พิพากษาที่มีส่วนในการพิจารณาพิพากษาคดีในแต่ละคดีรวม13ท่าน ถ้าคิดถึงจำนวนผู้ที่มีส่วนใน ดำเนินแก่นะครับผู้กระทำความผิดทางอาญาตั้งแต่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นหรือพบเห็นการกระทำความผิดนับตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนพนักงานสอบสวนบุคคลที่มาให้การเป็นพยานทั้งหมดในชั้นสอบสวนและในชั้นศาลพนักงานอัยการที่ต้องตรวจสอบสำนวนการสอบสวนและทำหน้าที่ว่าความยืนชักซักถามพยานโจทก์ในศาลรวมทั้งหมดแล้วแต่ละคดีไม่น้อยกว่า 30 ถึง 40 คนบางคดีมีเป็นร้อยๆคน เมื่อศาลพิพากษาลงโทษจำคุกแล้วและออกหมายขังส่งตัวจำเลยไปให้เรือนจำคุมขังจำเลยไว้ตามคำพิพากษาของศาลก่อนหน้านี้กรมราชทัณฑ์ใช้วิธีลดโทษให้จำเลยทุกปีโดยถ้าเป็นจำเลยที่ศาลลงโทษจำคุกในระยะยาวไม่มีจำเลยคนใดเลยที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำตามกำหนดระยะเวลาที่ศาลมีคำพิพากษาเลยขณะนี้กรมราชทัณฑ์ได้ออกระเบียบกำหนดให้กรมราชทัณฑ์มีอำนาจส่งตัวจำเลยที่ศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกไปคุมขังในสถานที่อื่นๆนอกเรือนจำได้เช่นบ้านเป็นต้นคำพิพากษาของศาลที่ลงโทษจำคุกจำเลยแทนที่จำเลยจะถูกคุมขังในเรือนจำแต่กรมราชทัณฑ์สามารถส่งไปคุมขังในบ้านก็ได้ดังนั้นคำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำเลย ที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลยจึงไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไปรวมทั้งบุคคลที่ช่วยกันทำงานนับร้อยคนเพื่อให้ผู้กระทำความผิดได้รับการลงโทษก็ต้องเหนื่อยเปล่าโดยไม่มีผลใดๆเลยนี่เป็นข้อมูล <coughs> ครับเป็นนะครับสิ่งที่นะครับอดีตผู้พิพากษาท่านนี้ได้มีการ พูดเอาไว้นะครับและมีการมาโพสต์เอาไว้ซึ่งแน่นอนครับพอเราฟังอย่างนี้มันเห็นได้ชัดเลยครับว่ากว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับฝากกระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะเอาคนผิดมาลงโทษหนึ่งคนแล้วทุกวันนี้การที่ศาลตัดสินก็ไม่มีใครได้รับโทษนะครับตามที่ศาลตัดสินแม้แต่คนเดียวเพราะมีการอภัยโทษแล้วล่าสุดเมื่อออกมาแบบนี้ คนที่กระทำความผิดก็ไม่ต้องกลัวหรือเปล่าเพราะยังไงอาจจะไม่ต้องอยู่ในคุกก็ไปอยู่ที่บ้านได้เป็นอยู่ที่ดุลยพินิจของกรมราชทัณฑ์ นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าระเบียบของกรมราชทัณฑ์มันเอื้อคนกระทำความผิดหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ